จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรแล้วก็น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอ่ออันนี้ไม่ไม่มีธาตุลมนะแล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะก็ขาดธาตุลมอย่างเดียว เด่นๆมีเอ่อเป็น วันอ่ะเป็นราศีมีนนะ The Moon ราศีมีนนะ Strength ราศีสิงห์นะ Hermit ราศี กันย์นั่นเองนะขาดธาตุลมอย่างเดียวนะก็ในตอนนี้นะขึ้นมามีแต่ไพ่คนนะผู้หญิงเต็มไปหมดเลยนะ ก็มองได้หลายแบบนะก็คือถ้าเป็นคุณคนเดียวก็ได้นะแต่มันขึ้นมาเป็นสี่เหรียญนะเรียกว่าเป็นคนที่ตอนนี้เขายัง นะเก็บใส่หีบไปเลยนะสามคนนี้ถ้าเป็นคนเดียวกันก็โอเคนะแต่ถ้าเป็นทั้งสามคนเลยก็เยอะอยู่นะ Queen of Wands นะ Queen of Cup นะมี Queen เหรียญอีกขาด Queen ดาบอย่างเดียวโอ้มาเต็มนะก็สำหรับ Queen เหรียญนะก็เรียกว่าเขาน่าจะรู้จักคุณนะจากการทำงานนะแล้วก็ Queen of Cup ยังมีผลมีอิทธิพลต่อใจนะตอนนี้เขาคิดถึงนะ Queen Wand คนนี้นะ ก็ในอดีตนะเรียกว่าน่าจะนะเหมือนเขาอาจจะไม่ได้ทำให้คุณ happy หรือพอใจนะสี่ถ้วยเบื่อเซ็งไม่สมอารมณ์นะคุณอาจจะไม่โอเคกับเขานะแล้วก็มีอีโก้ใส่กันด้วยนะเขาหรือคุณก็ได้นะ กับ Queen of Cup นะตอนนี้นะเหมือนกับว่าในอดีตอาจจะไม่ได้ให้ สถานะนะไม่ได้ชัดเจนแล้วคุณก็เหมือนไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์เท่าไหร่นะสำหรับ Queen of Wands คืออยู่ได้ด้วยตัวเองนะ Queen of Wands นี่จะ เอ่อ พอๆกับเก้าเหรียญเลยนะในตอนนี้นะเหมือนกับเขารู้สึกของคุณเป็นลักษณะของความที่เรียกว่า คือเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะเก่งมีเสน่ห์สวยอะไรก็ตามนะแต่ทำให้คุณไม่ถูกใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะอาจจะด้วยเรื่องไม่มีสถานะชัดเจนนะ Queen of Cup คือในมุมที่เป็นอ่อนโยนก็มีอยู่นะสำหรับ สิ่งที่เขาเคยประทับใจกับคุณนะแต่ตอนนี้นะคุณอาจจะดูเย็นชาแข็งไปเลยนะเก้าเหรียญคืออยู่ได้ด้วยตัวเองนะแล้วก็ไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ใดๆแล้วนะ ตอนนี้เขาก็เลยมีความรู้สึกเสียดาย มากเลยนะสี่เหรียญนะสี่เหรียญเป็นความรู้สึกเสียดายนะคนนี้น่าจะเด็กกว่านะเพราะว่าเป็น Knight of Cup นั่นเองนะก็กำลังคิดอยู่นะตอนนี้น่าจะห่างกันไป นานนะหลายปีเลยนะ Hermit ขึ้นมานะเงียบนะหรือไม่ก็อายุห่างกันเกินสิบปีขึ้นไปเลยก็ได้นะหรือไม่ก็คนนี้อาจจะ ลักษณะของความเป็นคงแก่เรียนเป็นอาจารย์อะไรหรือเปล่านะที่แน่ๆก็คือเงียบห่างหายกันไปนานหรือห่างอายุห่างกันเกินสิบปีนะมีความแตกต่างนะเพราะว่ามีไพ่ Strength ก็คือ คู่แตกต่างอายุเชื้อชาตินะศาสนาระยะทางอาจจะเป็นต่างชาติได้นะถ้าเป็นไพ่ Strength ขึ้นนะค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะอาจจะด้วยความแตกต่างนะ ก็ห่างกัน ห้าถึงสิบ ปีในตอนนี้นะเสียดายมากเลยนะก็อยากติดต่อนะแต่เหมือนมันเงียบไปนานแล้วนะเขาก็เลย เริ่มมีความนึกถึงคิดถึงนะในมูลก็คือไม่ชัดเจนหรือว่าตอนนี้นะคิดถึง อยู่นะก็คิดอยากจะกลับเข้ามาง้อนะคิดจะติดต่ออยู่นะแต่ยังไม่กล้านะเพราะว่า ห่างกันไปนานนะ ไม่รู้ว่าโผล่มาแล้วจะต่อกันติดหรือเปล่านะ หรือว่าจะติดต่อแล้วพูดเนี่ยคุณจะยังใช้เบอร์เดิมหรือช่องทางสื่อสารเดิมหรือเปล่านะ หกไม้นั้นด้วยความที่มีอีโก้ในอดีตนั่นเองนะ กับความไม่ชัดเจนนะเราก็เงียบไปนานแล้วนะ ตอนนี้คุณก็นิ่งและเย็นชามากๆไปแล้วนะ ควีนเหรียญนะก็ตอนนี้ดูเหมือน นะ ดูแพงไปเลยนะ คือนิ่งมากแล้วก็ เคยเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือน คุณอาจจะดุหรือเปล่านะ ออกเป็นแนวดุควบคุมมากไปนะ เนี่ยค้ำหัวสิงโตไปเลยนะ Strength เนี่ยจะเป็นไพ่ที่ผู้หญิงนำฝั่งผู้ชายนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถึงจะเสียดายแล้วนึกถึงอะไรเนี่ย แต่ในมุมโหดของคุณก็มีเขาก็คือเหมือนมีทุกมุมเลยนะ มุมโหดมุมอ่อนโยนอะไรอย่างนี้นะ แต่ห่างกันไปนานแล้วนะเนี่ยกำลังกลุ้มใจอยู่เลยนะ เหมือนกับว่ามีคนอื่นมายื่นถ้วยให้ด้วยนะ มีคนเข้ามาชอบมาจีบนะคะ แต่เขาก็เหมือนไม่สนใจก็เป็นไปได้นะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณนะ มาขยายตรงนี้นะ คือมีถ้วยมีคนอื่นมาสนใจ แต่คุณอาจจะไม่ได้สนใจนะ ตอนนี้คุณเหมือนเป็นมุ่งการงานหรือเปล่านะ แต่หกไม้เนี่ย สำรับนี้เหมือนมันเป็น เนี่ยเหมือนชุดแต่งงานเลยนะ เป็นไปได้ ว่า อืม อาจจะมีเกณฑ์นะอนาคต อาจจะได้พบเจอใครที่เข้ามาจริงจังก็ได้นะ หกไม้อาจจะอายุห่างกันนะ เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณเกินสิบปีหรือเปล่านะ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีอยู่นะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนไกลต่างชาตินะ เพราะว่ามันมี Strength ขึ้นมานะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็คือคนใหม่ก็อาจจะมีความแตกต่างกันอีก แล้วแปดกับ หกนะมาลบกันเหลือสองไม้นะ มันก็จะเป็นความเรียกว่าลักษณะของคนที่อยู่คนละพื้น พื้นเขาเรียกอะไรอะ พื้นเพถิ่นฐานนะ ก็รวมๆก็เป็นประมาณนี้นะ เป็นทั้งความรู้สึกของเขา แล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่าถ้าจะสมหวังได้ไปถึงเนี่ยชุดแต่งงานเลยนะ ก็น่าจะเป็นคนที่อายุห่างแตกต่างกันเกินสิบปีเลยนะ ส่วนคนเก่าๆก็มีเกณฑ์ที่เขาอยากติดต่อนะ เริ่มคิดถึงนึกถึงนะ อาจจะกลับมาง้อนะ เพราะยังเสียดายอยู่นั่นเองนะ เพราะมีไพ่สี่คือความหวงแหนเสียดายนะ ก็รวมๆประมาณนี้